สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วช่องยายเพ็ญตลาดนัด เช้านี้ก็ ภารกิจของเราก็มี จะไปประชุมเกษตร เขาจะไปหัด ให้โหลดแอปอะไรก็บ่รู้แหละ เกี่ยวกับการทำเกษตรนี่แหละ แล้วก็หัดให้ ประชาชนนี่คีย์ข้อมูลเข้าไปผ่านโทรศัพท์ ก็รอเวลาจ้ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังบ่มา ก็เลยอยากมาอัดคลิปให้พี่ให้น้องได้ฟัง พรุ่งนี้ก็จะได้เงินแล้วเด้อจ้า เงินเยียวยา วันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือพรุ่งนี้ก็ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเข้าก่อนเนาะ ก็จะมีวันที่ยี่สิบเอ็ดกับวันที่ยี่สิบแปดเด้อถ้าข้อมูลฉันบ่ผิดนะ ก็จะได้เงินตัวนี้แหละมาไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน ให้มาเท่าไรก็ดีหมดแหละ ช่วงนี้ ก็คือจะเดือดร้อนทั่วถึงกันทุกคนเนาะ กระทบกันทุก กระทบต่ออาชีพแทบทุกอาชีพเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะอาชีพค้าขายร้านอาหาร หลายๆอาชีพก็มีผลกระทบคือกันหมด อย่างยายเพ็ญตลาดนัดนี่ก็โอ้ยก็แย่ แย่เลย เจอโควิดรอบสามนี่รู้สึกว่าแย่ลงหลาย คือ คือประหยัดลงทุกอย่างเลย การอยู่การกิน ประหยัดลงไปหมดเลย ถ้างั้นอยู่บ่ได้ เพราะว่าบ่มีรายได้เข้ามาเลย รายได้ของ รายได้มีทางเดียวคือการขายเสื้อผ้า ถ้าปิดตลาดก็คือ หมดเลย บ่มีอาชีพอื่นสำรองไว้ ทำนาก็จะเป็นไรปีหนึ่งทำทีเดียว ขายข้าวก็บ่มีราคานี่ เดือนหน้านี่ก็จะเป็นเงินประกันราคาข้าวอีก ก็รู้สึกว่าแย่อยู่พี่น้อง แต่ก็ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปคือเก่าเนาะ ที่ยังมีลมหายใจอยู่ ตื่นขึ้นมาก็ยังว่าขอบคุณยังมีชีวิตอยู่ สู้ต่อไปในวันข้างหน้า ก็ คลิปนี้บ่มีอะไรหลายดอกค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อ พรุ่งนี้ก็ ขาดเหลืออะไรก็ไปกดออเดอร์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเขาแท้แน่นอนพรุ่งนี้ ก็ ซื้อแต่ในสิ่งที่มันจำเป็น ของใช้ในครัวเรือนของอยู่ของกินที่มันจำเป็นจ้ะ แต่ว่าถ้าอยากได้เสื้อผ้าไว้ใส่สวยๆก็ ร้านค้าเสื้อผ้าอยู่บ้านก็มีเด้อจ้ะ รับสแกน อยากได้เสื้อผ้าสวยๆก็ มาที่บ้านได้เด้อพี่น้องอ่ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย